สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงการเงิน รู้รายรับ ระวังรายจ่าย และดวงสุขภาพในช่วงของดวงรายเดือนค่ะ มกราคม 2566 กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ช่องแห่งการพยากรณ์และเรื่องราวที่มหัศจรรย์นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่หยินหยางเป็นตัวแทนของกลุ่มชาวธาตุน้ำ ความสมดุล การ balance ชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรนะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณต้องรู้ว่าดวงของคุณนั้นจะประกอบไปด้วยนะคะ กลุ่มชาวราศีมีนเนาะชาวราศีพิจิก แล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะ อาจจะคาบเกี่ยวนะคะ แล้วก็รวมถึงปีชวดปีกุลนะคะ ให้เข้ามาได้ฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ สวยงามเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งที่เราจะยกย้ายปีข้ามปีแล้ว อย่าลืมไปดูดวงนักษัตรที่อาจารย์ทำเสร็จแล้วนะคะ คุณนักษัตรไทยอะไร มันจะมีความคาบเกี่ยว เพราะว่าในปี 2566 ปีเจ้าบ้านเจ้าเรือนเนี่ย จะเป็นปีเถาะเป็นปีเจ้าบ้านนะคะ เป็นปีเจ้าปีนั่นแหละ ทีนี้คุณอะราศีนักษัตรอะไรชงหรือเปล่า อาจารย์ทำคลิปเสร็จแล้วค่ะ ครบ 12 นักษัตร 1 คลิปจบพยากรณ์ล่วงหน้าครบเต็ม 12 เดือน คลิปความยาวไม่เยอะค่ะ ให้คุณได้เข้าใจและทำบุญยกย้ายเข้าสู่นักษัตรของคุณอย่างเป็นสิริมงคลนะคะ อ่ะชาวธาตุน้ำจ๋าเรามาดูกันนะ ชาวธาตุน้ำในภาพรวมนะคะ ในเรื่องของรายรับก่อนนะคะ ชาวธาตุน้ำนี่เป็นคนที่ในช่วงของเดือนมกรานะ พอเข้าสู่ต้นปีมาเนี่ยบอกได้เลยว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยจะมีดวงไปในทิศทางของตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มีความมั่นใจ มีความเก่งกล้าสามารถแหละเขาเรียกว่ามีดวงแกร่งดวงแข็งในดวงชะตา จึงทำให้ชาวธาตุน้ำเนี่ยดูอ่อนนอกนะคะ แต่แข็งใน นั่นหมายความว่าดูยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดี แต่ปีนี้เป็นปีที่ชาวธาตุน้ำเนี่ยมีความ เขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่นในการตั้งเป้าหมายด้านการเงิน ตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว อะไรที่ยากๆ อะไรที่มันเป็นโปรเจกต์หาเงินยากๆ อะไรที่คาดหวังว่าสมมติว่าคุณตั้งใจว่าปีเนี้ย ตลอดปีเนี่ย2566เนี่ย พอเริ่มเข้ามกราฉันตั้งเป้าหมายฉันจะเก็บเงินให้ได้ 500,000 บาท อันนี้คือการสมมุตินะคะ แต่ทุกคนอาจจะมีการตั้งได้มากกว่านี้น้อยกว่านี้ หรือว่าตั้งเป้าหมายว่าปีนี้ฉันต้องซื้อบ้าน ปีนี้ฉันต้องซื้อรถ ปีนี้ฉันจะต้องเก็บเงินให้ได้ ปีนี้ฉันจะต้องไปเรียนต่อต่างประเทศให้ได้ ปีนี้ฉันต้องสอบให้ได้ คือมันเป็นการตั้งเป้าหมายที่ เป็นเป้าหมายแห่งชีวิตจุดเปลี่ยน ดังนั้นในดวงการเงินจึงค่อนข้างแข็งนิดนึงว่าชาวธาตุน้ำก็จะตั้งเป้าหมายด้านการเก็บเงินออมเงิน หรือว่าการลงเข้าไปสู่สนามของการเล่นเกี่ยวกับการหุ้น การเงินการทอง ดิจิตอล เงินเหรียญ เงินอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะค่อนข้างจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แต่มั่นใจว่าชาวธาตุน้ำทำได้ เพราะไพ่ในตำแหน่งนี้คืออะไรที่โหดๆ อะไรที่ยากๆตั้งเป้าหมายไว้ยากค่ะ แต่มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงในช่วงของปีนี้นะ และถ้าเป็นมกราเนี่ยก็ตั้งเป้าหมายอย่างเรียบร้อย เป้าหมายของคุณจะถูกจัดสรรวางแผนเป็นอย่างดีนะคะ ตามเขาเรียกว่าตามศักยภาพพื้นฐานความรู้ของแต่ละคน จะถูกจัดวางไว้เป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้ตัวเองบรรลุวัตถุประสงค์ ดวงแก่งดวงแข็งดวงแรงนั่นหมายความว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะทำเขาเรียกว่า จะลงสู้ศึกนะคะ จะลงทำงานในกลุ่มรูปแบบที่สร้างรายได้มหาศาล แม้ว่ามันจะเป็นแบบสุ่มเสี่ยงนะคะ สีเทานิดๆก็จะลองไปด้วย เพราะความมั่นใจ คือเป้าหมายที่ชาวธาตุน้ำตั้งเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่ ถ้าตรงไปตรงมาก็ตรงไปเลย แต่ถ้าเทานิดๆก็จะเทาไปเลย นี่แหละค่ะ มันสิ่งที่ มันแปลกตรงที่ธาตุน้ำเนี่ย กล้าได้กล้าเสีย กล้าลอง มากขึ้น และช่วงมกราเนี้ยนะคะ ก็จะมีเกณฑ์เรื่องของการ โยกย้ายงาน อยากโยกย้ายงานเพื่อเพิ่มเงินเดือนนะคะ ก็จะมีรายรับจากการโยกย้าย การทำงาน2ทาง การหาช่องทางรายได้มากกว่า2ทางขึ้นไปนะคะ รวมถึงการสร้างรายได้เสริม อาชีพเสริม การเปิดสอนพิเศษนะคะ จากศักยภาพความรู้ความสามารถของชาวธาตุน้ำเองนะคะ และชาวธาตุน้ำเนี่ยจะค่อนข้าง ดวงเนี่ยธาตุน้ำเนี่ยนะคะ จะประกอบไปด้วย3ราศีเนาะ ก็มีพิจิกกรกฎ แต่สามารถที่จะคุมเกม ชาวธาตุอื่นได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพวก เขาเรียกว่าจะเป็นหัวหน้างานของชาวธาตุไฟได้ จะจัดการชาวธาตุไฟได้เป็นอย่างดี ดังนั้นนะคะ ชาวธาตุน้ำอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำงานหรือทำธุรกิจ หรือว่าร่วมธุรกิจ หรือว่าอาจจะมีองค์ความรู้สัมพันธ์กับกลุ่มชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเกิดขึ้นในเรื่องของการทำธุรกิจใหญ่ๆ การลงขัน การทำธุรกิจร่วม ก็จะนำมาถามว่าเป็นรายได้ไหม รายได้ยังไม่ชัดเจน แต่มันจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในเดือนมกราสิ่งที่อยากจะทำใหญ่ๆร่วมกับผู้อื่น การตัดสินใจที่จะเริ่มวางแผนชีวิตมันเป็นเรื่องของชาวธาตุน้ำโดยตรงเลย ที่จะวางแผนดังนั้นนะคะ การเงินจะมามันยังไม่ชัดเจน แต่ว่าแผนการเป้าหมายจะชัดเจนมากกว่า แล้วเงินล่ะ เงินมันจะชัดเจนเมื่อไหร่ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ อ๋อมาแล้ว การเงินของชาวธาตุน้ำเนี่ยจะชัดเจนนะคะ จะประมาณนู่นเลยอะหลังวันที่ 20 มกราแล้วก็จะดิ่งไม่ใช่ดิ่งจะพุ่งขึ้นนะคะ ไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะพอจะรวยพอจะมีตังเรื่องสุขภาพจะต้องระมัดระวังสุขภาพของเรากับสุขภาพของ คนที่มีอายุเยอะนะคะอาจจะเป็นคนใกล้ชิดเราคุณพ่อคุณแม่คนที่มีอายุเยอะที่เราอาจจะต้องเสียเงินดูแลท่านด้วยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะดังนั้นหลังวันที่ 20 อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องจากการเดินทางการโยกย้ายนะคะการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ได้สวัสดิการใหม่ๆได้การเงินใหม่ๆการขับเคลื่อนตำแหน่งหน้าที่การสอบสร้างวิทยาฐานะขึ้นมาใหม่ก็จะได้เป็นการเงินจากตำแหน่งหน้าที่จากตำแหน่งอาชีพแล้วก็รายได้จากอาชีพเสริมที่สร้างช่องทางมากกว่า2ช่องทางก็จะเป็นเกณฑ์แบบนั้นนะคะในช่วงของเดือนมกราดวงการเงินข่าวดีจะเด่นชัดหลังจากวันที่ 20 มกราเป็นต้นไปนะคะดวงการทำงานสามารถทำงานกับกลุ่มชาวธาตุไฟได้เป็นอย่างดี คือคุณจะควบคุมธาตุไฟได้ นะคะเมษสิงห์ธนูเนี่ยคุณจะควบคุมเขาได้ดังนั้นถ้าคุณเป็นหัวหน้างานเขาคุณจะใช้คนชาวธาตุไฟเนี่ยให้ทำงานให้คุณได้และผลออกมาดีด้วยนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของรายจ่าย อาจจะเป็นรายจ่ายที่เด่นในเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อขายที่ดินนะคะการสร้างบ้านการซ่อมแซมบ้านการรีโนเวทบ้านการซ่อมรถมือถือพังข้าวของแตกหักเสียหายแบบ ปัจจุบันทันด่วนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหลังคารั่วนะคะรถเสียนะคะหรือว่า ต้องซ่อมแซมบ้านนะคะการซ่อมแซมบ้านมือสองนะคะหรือว่าการเสียเงินในการซื้อบ้านมือสองเกิดขึ้นหรือการวางแผนจะซื้ออะไรมือสองเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมกราหรือการซ่อมแซมรถของคุณบ้านของคุณซื้อมือถือใหม่มือถือตกมือถือแตกนะคะข้าวของเสียหายแตกหักโดยที่ไม่มีใครตั้งใจค่ะบางทีมันก็ถึงอายุของมันบางทีมันก็แตกของมันบางทีก็พังของมันไมโครเวฟเสียอะไรแบบนี้เวลาที่ของมันหมดมันมาหมดพร้อมกันในเดือนมกราคุณจะมีรายจ่ายแบบปัจจุบันทันด่วนแบบเนี้ยแบบรวดเร็วแก๊สหมดอ่ะซื้อแก๊สตอนเช้าตอนเที่ยงไฟเสียซื้อหลอดไฟพอตกเย็นอ้าว ระบบไฟช็อตในบ้านต้องซ่อมเนี่ยค่ะมันจะมาพร้อมกันโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะซึ่งก็จะเป็นรายได้ที่คุณเบื่อหน่ายนะคะเป็นรายได้ที่คุณเบื่อหน่ายแล้วก็ส่งผลให้คุณกังวลใจและคิดมากเพราะว่ามันพังมันเสียพร้อมๆกันเหมือนเวลาที่คุณใช้ครีมมันหมดพร้อมๆกันสบู่หมดครีมหมดครีมอาบน้ำหมดต้องไปซื้อ วิธีการแก้เคล็ดนะคะอาจจะต้องแก้เคล็ดด้วยการแบบว่าขยับขยายในบ้านให้มันดูมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายให้มันเสียงดังโครมครามเอาไว้เหมือนการเปลี่ยนมุมที่นอนเหมือนการจัดฮวงจุ้ยบ้านใหม่นะคะก็จะส่งผลในการแก้เคล็ดดวงได้นะคะทีนี้เราไปดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภของคุณเนี่ยยังคงแบบว่า ไม่ได้เด่นชัดในช่วงของมกรานะคะ เพราะว่าโชคลาภของคุณนะให้ไปอาศัยดวงการงานดีกว่า การทำงานการร่วมมือ แต่ถ้าคุณอยากซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ย คุณก็สามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ ผ่านออนไลน์จะดี แต่ถ้าซื้อแบบว่าคนมาขายเนี่ยให้ซื้อแบบลอตเตอรี่ที่เขาเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายตัวเองไม่ใช่ลอตเตอรี่ปักหลัก เช่นคนปั่นจักรยานขาย คนพิการนั่งวีลแชร์ สไลด์รถขายลอตเตอรี่แบบนี้นะคะ คือให้ซื้อกับคนที่เขานั่งรถวีลแชร์ ปั่นจักรยานนะคะ เดินขายลอตเตอรี่จะดีที่สุดนะคะ ไม่งั้นก็ซื้อแบบออนไลน์ไปเลย ก็น่าจะเข้าโชคชะตาของคุณมากกว่านะคะ ซื้อแบบนิ่งๆ เจ้าประจำ เป็นร้านถาวร อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ทีนี้เราไปดูว่า โชคชะตาอยากจะบอกอะไรด้านของดวงการเงินของคุณนะ เราจะเปิดด้วยไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ เพื่อเสริมความมั่นใจนะ รู้เท่าทันดวงชะตาค่ะ ไม่ต้องกังวลใจ ไม่ต้องเครียด เมื่อเรารู้แล้ว เราจะได้แบบว่าของมันหมดเราอ๋ออาจารย์เขาบอกแล้วของจะหมด คุณก็จะได้ตั้งหลักได้เนาะว่าค่อยๆทำไป แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็เคลียร์จบได้ แสดงว่าที่บอกว่าจะมีโชคดีด้านการเงินหลังวันที่ 20 แสดงว่าตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 19 นะคะ คาบเกี่ยว 20 มกราอาจจะมีเรื่องของการรายจ่ายเยอะ อันนี้ต้องระวังนะคะ การซื้อของเข้าของเสียหาย การซ่อมแซม การช่วยผู้คนแบบนี้นะคะ อาจจะแก้เคล็ดด้วยการทำบุญด้วยก็ได้นะ ไพ่ใบนี้ค่ะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ที่คุณอยากคาดหวัง อยากให้มันได้ อยากให้มันโดน มันจะเป็นเหมือนไพ่ใบนี้นะคะ การตั้งค่าเป้าหมายใหญ่ๆสูงๆเอาไว้ดีค่ะ ดี แล้วก็สมพงษ์ดวงกับชาวธาตุน้ำตั้งให้ใหญ่เอาไว้นะคะ และเห็นไหมมีความเทาๆ มีเหมือนกับ ตกเบ็ดเหยื่อล่อเป็นเหยื่อล่อเป็นเหยื่อล่อนะคะอาจารย์ก็ชักจะลิ้นพันนะคะนั่นหมายความว่าคุณคือชาวธาตุน้ำเนี่ยถ้าไม่ตรงไปตรงมาก็ออกจะมีแนวแบบฉลาดแกมโกงเกิดขึ้นในเรื่องของการหาเงินเทาๆนิดนึงนะคะ ความฝันยิ่งใหญ่มากๆเลยดังนั้นนะคะโชคชะตาบอกว่าถ้าตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่ถูกต้องสมพงษ์ดวงเป็นความคิดที่ถูกต้องแล้วแล้วเราต้องตะเกียกตะกายไขว่คว้าเริ่มตั้งแต่เดือนที่1ไปจนถึงปีนี้มีตั้ง12เดือนนะคะจะเป็นแบบไหนจะใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบไหนจะใช้ความฉลาดแบบไหนความรู้ความสามารถแบบไหนก็เข้าทางนะคะแล้วก็ความฝันที่ยิ่งใหญ่ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยภายในปีนี้นะคะดังนั้นตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เอาไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของสุขภาพกันค่ะสุขภาพของชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงนะคะ สุขภาพน่าจะเป็น เกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพของชาวธาตุน้ำสิ่งที่ต้องระวังนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของคนที่ตั้งใจจะมีน้องอาจจะมีบุตรยากเนาะดังนั้นนะคะก็อาจจะมีเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพก่อนการตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็จะเป็นรายจ่ายตรงนี้นะคะมันก็แก้เคล็ดดวง ของการสูญเสียเงินได้นะคะอาจจะมีเรื่องของการตรวจสุขภาพก่อนการแต่งงานการตรวจสุขภาพก่อนการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะและในบางดวงชะตานะคะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่อง สายตานะคะสายตาแล้วก็ระบบสายตาระบบหูนะคะต้องระมัดระวังนะคะโรคนิ้วล็อกเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นดวงของชาวธาตุน้ำอันนี้ถือว่าเล็กมากแล้วนะคะเพราะว่ามันแบ่งออกเป็นเหตุการณ์ก็คือสุขภาพของคู่แต่งงานนะคะ เรื่องของ สุขภาพของทางร่างกายสายตา แล้วก็พวกนิ้วล็อกนะคะหรือว่าข้อมือเคล็ดอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่อยู่ในวัยที่ชอบออกกำลังกายหนักๆวัยเรียนวัยศึกษานะคะแล้วก็สายตาของผู้สูงอายุนะคะก็อาจจะเป็นบุคคลเป็นที่รักของเราพ่อแม่ญาติพี่น้องเรานะคะนี่คือเรื่องสุขภาพที่จะเกิดขึ้นแต่ถามว่าเสียเงินไหม มันก็จะเป็นเกณฑ์ของการมาระมัดระวังไม่ได้หนักหนาสาหัสพ่ายออกไปในตำแหน่งที่ขาวนั่นหมายความว่ามันไม่ได้มีเรื่องที่น่ากังวลใจนะคะแค่เรารู้เท่าทันแล้วเราก็ไปตรวจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความ ฟื้นฟูของเราได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าคนสูงอายุอาจจะมีเกณฑ์ได้ ลอกตานะคะถ้าดูคลิปนี้อยู่นะคะถ้าเกี่ยวกับเรื่องดวงตาก็อาจจะมีการได้ลอกตามีการได้ดูแลสายตามากขึ้นหรืออาจจะเป็นในแนวของการเสียเงินซื้อแว่นสายตา ที่เหมาะสมกับตัวเองให้กับรางวัลตัวเองให้กับการเปลี่ยนแว่นนะคะในช่วงมกราก็เป็นได้นะคะบุคคลนั้นเป็นที่รักก็คือคุณย่าคุณยายนะคะหรือว่าพี่สาวเราหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือถ้าคนที่ดูคลิปนี้อายุมากนะคะเพราะว่าคนที่ดูคลิปอาจารย์อาจจะมีประมาณสัก60ขึ้น70ขึ้นอย่างเงี้ยก็มีคนดูนะคะ จากยอดสถิตินะคะก็สามารถอาจจะเป็นเรื่องของการตรวจตาของเราด้วยนะคะแต่ถ้าใครลอกตาตาเป็นอะไรเชื่อว่าน่าจะไปในทิศทางที่ดีไม่ต้องกังวลนะคะอันนี้คือภาพรวมของชาวธาตุน้ำนะคะในช่วงของดวงรายเดือนนะใครแชร์คลิปนี้ออกไปปรารถนาให้สุขภาพของคุณนะคะดีวันดีคืนแล้วกันเนาะเพราะว่าแชร์ออกมาถึงแม้ว่า ใครก็ตามอาจจะไม่ได้ตรงกับธาตุเราแต่ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้ระมัดระวังสุขภาพและตั้งรับในด้านการเงินที่ดีการ แชร์ในเรื่องของความรู้ด้านการเงินอ่ะเป็นสิ่งที่ควรจะแชร์ในช่วงของยุคที่อะไรอะไรก็แพงเนาะถือว่าเป็นการแชร์เป็นวิทยาทานองค์ความรู้ค่ะ คนที่แชร์เนี่ยย่อมได้รับกลับมาเป็นเรื่องขององค์ความรู้เช่นกันนะคะมีความสุขมากๆนะคะสำหรับช่วง ปีแห่งปีใหม่นี้ยังคงเป็นปีใหม่กันอยู่นะคะมีความสุขมากๆค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนา Amazing Tarot ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ